รัฐวัฒน์จัดให้
ปาร์ตี้สละโสดก่อนเนาะ
ครับผม
เออเป็นยังไงบ้างคะจัดรวบพร้อมกันเลยทีเดียว
ก็วันเดียวกันแต่ทั้งว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าสาวครับผม
เออ
สนุกครับมันครับมันตามแบบฉบับของของ
เออ
แมนแมนผู้ชายครับผม
แต่ว่าแยกกันจัดถูกไหม
แยกกันจัดแต่ว่าจัดวันเดียวกันครับ
ของเรากับ
ก็อยู่ที่กรุงเทพนี่แหละครับ
อ่าเราเราจัดกับหมาก
คือ ใช่ครับใช่ครับใช่
เออมีธีมไหมฮะของของฝั่งผู้ชาย
จริงๆมีเสื้อทีมครับ แล้วก็ธีมเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเราแบบ อยากทำอะไรที่มันแบบสนุกสนุกเหมือนกับเอาความแบบเป็นเด็กๆอะไรเงี้ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ
เอาความที่เราไม่ต้องคิดอะไรความบ้าๆความมันๆเอากลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ
อ่าแต่ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีครับวันนั้น happy ครับ
ความรู้สึกมันเป็นไงบ้างคะการแบบสละโสด
ครับ ตื่นมาแล้วแบบว่าปวดหัวอื่นๆครับผมพี่เต็มที่กันมากครับวันนั้น
มึนๆเก๊กควยเยอะไปหน่อย
<laughs> ก็ มีไปแบบว่าเล่นเลเซอร์มีไปเล่นโกคาร์ท
อ๋อ
เอ่อ เอ่อเพื่อนทำเปิดร้านหมาล่าก็เอาช่อดอกไม้หมาล่าใส่เครื่องดื่มมาให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
คือเราก็พยายามที่จะทำให้วันนั้นมันเป็นคือด้วยความที่พี่หมากยุ่งมากๆ
อืม
เขามีโอกาสแค่วันนั้นวันเดียวอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่ทำเต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยให้แบบทุกๆคนทุกคนพยายามจะแบบให้พี่หมากได้มีความสุขที่สุดในวันนั้น
อืม คือกิจกรรมไม่ได้จัดแค่ในพื้นที่แต่ว่าแบบว่ามีออกไปเล่นกิจกรรมข้างนอกด้วย
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ตบท้ายด้วยการไปกินข้าวกันแล้วก็
อืม อืม
มีเกมเล็กๆน้อยๆแล้วก็พี่หมากก็พูด ความในใจแบบขอบคุณทุกคนแล้วซึ่งเป็น
อ่า
moment ที่แบบดีมากๆอะไรเงี้ย
เออใครสุดฮะวันนั้น
ถ้าเทียบถ้าเทียบความหนักหน่วงระหว่างระหว่างเรากับฝั่งเจ้าสาวอันไหนของเขากับของเรา
เอาความหนักหน่วงนะฮะความหนักหน่วงก็ทางผมครับแต่ถ้าความสวยและความสนุกก็น่าจะเป็นทางสาวๆมากกว่าใช่ไหมครับอ่
อ่า เออ อ่า
จริงๆก่อนงานมันเริ่มเรามีได้คุยกับยาย่าไหมว่ามันจะต้องอะไรยังไงเขาแบบน้ำตาต้องมา
า จริงๆก็มีคุยคุยกันครับแบบเราก็บอกว่าแบบเราจะทำอะไรบ้างให้พี่หมากอะไรเงี้ยเขาก็พูดเหมือนกันว่าเขาจะทำอะไรบ้างให้กับคิมอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ประมาณนั้น
อย่างยาย่าเขาเช้าของเราเช้าใช่ไหม
อืม
ของผมเริ่มเช้าเลยครับของผมเริ่มประมาณสักจริงพี่หมากไม่ค่อยไม่ค่อยชอบออกจากบ้านตอนเช้าเพราะว่ารถติดใช่ไหมครับเราก็พยายามคะยั้นคะยอเขาบอกว่างั้นสิบเอ็ดโมงมาเจอกันที่นี่นะเดี๋ยวเราจะเริ่มที่นี่ก่อนนะแล้วก็ไปที่นี่ต่อนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
อืม
ฮะ
อันนี้คือคือเช้าชนเช้าเลยมั้ยหรือว่า
เออ
เอ่อเก็บเป็นความลับดีกว่าครับผม
แสดงว่าสุด
พูดอย่างนี้ก็ไม่
แสดงว่าสุดมากเลย
ครับตะวันตกตะวันขึ้นครับผม
อ๋อ
ครับ
เออแล้วจริงๆคือเราทำเต็มที่เลยไหมหรือว่าเราทำกักไว้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าถึงคิวเราแล้วมันจะหนักหน่วง
ผมว่าสุดสุดสุดท้ายแล้วครับมันก็คือการที่แบบเราได้กลับมาใช้เวลาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่าอ่า
ระหว่างเพื่อนๆทุกคนนะครับมันก็เป็นเหมือนอีกวันหยุด holiday วันหนึ่งแต่ว่ามันแค่อาจจะเป็นในในนามของวันสละโสดแค่นั้นเอง
เออ
อ่ามันก็เป็นความสุขแบบอีกอีกช่วงเวลาหนึ่งเพราะว่าหลังจากวันที่สละโสดแล้วต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปทำงานแล้วก็
อ่า
คุยกันแค่แค่ในไลน์ไม่ได้กลับมาเจอกันอีกอะไรเงี้ยอืม
อืมแต่ก็จะกลับสู่โหมดเรียบร้อยแล้วถูกไหมสุดไปวันนั้นจบแล้ว
จบแล้ว
ไม่สามารถแล้วหลังจากนี้
ก็ก็เท่าที่ดูพี่หมากก็ยังก็ยังแบบว่า happy อยู่นะครับ
เออ
เออไม่ได้แบบว่าต้องเรียบร้อยอะไร
แล้วเดชตอนที่เราพูดไปหมากเขารู้สึกยังไงบ้างความในใจที่เราพูดกับเขา
เขาก็เขาก็บอกว่าประมาณว่าแบบเออแบบขอบคุณทุกคนมากที่แบบยังอยู่กันมาถึงจนวันนี้อะไรเงี้ยจริงๆพี่หมากเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้พูดอะไรแบบแบบลึกซึ้งมากอะไรเงี้ยครับ
เออ ฮะ
เออก็วันนั้นเขาก็เขาก็ได้พูดอะไรออกมาที่ทำให้แบบเราทุกคนก็รู้สึกแบบเออเราดีใจนะที่เราได้มีพี่ชายแบบพี่หมากอะไรเงี้ยครับผม
เออ
เขามีน้ำตาไหม
ไม่มีไม่มีพี่หมากยังไม่มีไม่มีวันนั้นไม่มี
เออเออ
แล้วฝั่งของณเดชน์ล่ะณเดชน์ได้พูดอะไรกับหมาก
ไม่ได้พูดเลยครับ <laughs> ผมผมเป็นแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวทำทำนี้ต่อเดี๋ยวทำนี้ต่อเฮ้ยเอานี่มา
เออทำไม อ๋อไป
อ๋อเป็น
เป็น organize เป็น organize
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 เป็น organize วันนั้นเป็น organize ใช่ครับใช่
อ๋อ แต่เห็นเขามีความสุขแล้วก็ happy โอเคถือว่าสำเร็จ
ครับก็หวังว่าพี่หมากจะมีความสุขวันนั้นครับ
เอออันนี้อันนี้เราจัดเต็มใส่เต็มเลยไหมหรือว่ามียังยังไว้เพราะว่าถ้าถึงคิวเรากลัวเขาเอาคืนไหม
เออ
เออผมว่าผมผมรู้ว่าพี่หมากแบบ happy กับอะไรแล้วก็แบบว่าไม่ไม่ชอบอะไรแบบแบบประมาณนึงอะไรเงี้ยเออก็พอที่จะแบบแบบรู้ว่าพี่หมากแบบชอบอะไรเงี้ยก็ก็จัดตามนั้นแต่ว่าผมว่าเขาก็คงรู้แหละว่าผมผมชอบอะไรเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
อยากสนุกแบบไหนอะไรเงี้ย
แล้วกับงาน แล้วกับงานล่าสุดที่เขามั่นอะไรกันนะเราก็ไปด้วย
งานมั่น
อ๋องานงานมั่นเอ่อไม่ไม่ไม่ได้ไปครับพอดีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรฮะทางทางทีมเอ่อจัดเฉพาะครอบครัวอะไรเงี้ย
อืม
ใช่เราก็ติดงานด้วยเราถ่ายละครด้วยอะไรเงี้ยครับ
ยาย่าก็ไม่ได้ไป
ใช่ใช่ใช่
ณเดชน์ไปงานยัง
ของผมนี่เดี๋ยวรอไปอิตาลี
อ่า
ครับ
แต่เราได้ฝากข้อความอะไรไปอวยพร
ใช่ครับ ก็มีอวยพรไปตอนเช้าว่าแบบขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะแล้วก็ยินดีกับขึ้นบ้านใหม่ด้วยอะไรเงี้ยแต่บอกว่างานเขาน่ารักมาก
อ่า
อา
ชุดพี่หมากกับชุดคิมน่ารักสวยมากหล่อมากครับ
เราต้องเป็นแบบนั้นด้วยไหมของเราเอง
เออของผม
<chuckles> น่ารัก ๆ
ยังยังไม่ final ตอนนี้ยังคุยคุยกันอยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม ก็ถือว่าเหมือนดูดูงานไปก่อน
กับย่า ใช่ใช่ครับแล้วก็มีไอเดียมีแบบ ความเขาเรียกมีมีฝันฝันมี pin pin ใน Pinterest ไว้อะไรเงี้ยว่าอยากได้แบบไหนประมาณไหนอะไรเงี้ย
แสดงว่ามันเพิ่มแบบเพิ่มไฟให้กับงานเราที่แบบว่า
เออ
มีส่วนนะครับใช่ครับรู้สึกว่ามีส่วนว่าแบบทำให้แบบ เมื่อไหร่ถึงวันของเรานะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออเราอยากให้มันออกมาเป็นยังไงอยากให้มัน
อ่าแต่ เออ
ราบรื่นไม่อยากให้มีเรื่องปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออแต่หมากกับคิมคือเขาก็พร้อมเป็นที่ปรึกษาใช่ไหมกับงานเราหรือยังไงฮะสลับช่วยกัน
ใช่ผมผมว่าผมว่าเดี๋ยวถ้าถึงเวลาก็คงจะจะปรึกษาทางพี่หมากกับคิมด้วยแหละครับเพราะว่าเขาก็จัดมาก่อนอะไรเงี้ย
อย่าง
อืม
และที่
ตอนนี้ความคืบหน้าของงานเราล่ะ
ก็ตอนนี้ยังยังยังอยู่ในช่วงของการการหาไอเดีย brainstorm กันอยู่ครับ ใช่ครับ
กลัวไหมว่าพอถึงงานจริงๆแล้วมันต้องมีแบบว่าทะเลาะกันบ้างเพราะอย่างหมากคิมเขาก็มีการแบบว่า
เห็นความเห็นไม่ตรงกัน
เออ
ไม่นะครับเพราะว่าย่าก็บอกเสมอว่าแบบถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราต้องคุยกันเป็นเป็นเป็นคนสองคนต้องต้องคุยกันจะไม่ใช่แบบว่าแบบ
เออ
เอาเอาความชอบหรือความต้องการของคนใดคนหนึ่งเป็นหลักอะไรเงี้ยต้องหาครึ่งครึ่งกลางๆกัน
เออ
อะไรจริงๆก่อน
แล้วพี่แบร์จะตามใจย่าไหมอ่ะ
ผมจริงๆผมก็ผมก็ผมก็ตามใจนะตามใจแต่ว่าอะไรที่เราอยากได้อะไรที่เราอยากให้มีเราก็คงจะจะบอกเขาอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าของพี่แบร์ก็มีบ้างในสิ่งที่ว่าถ้าเป็นงานแต่งเราเราอยากมีอันนี้
เออ
มีเราก็บอกอะไรเงี้ยครับซึ่งหลายๆไอเดียก็ก็ก็ตรงกันนะครับ
อ
เอ
ใช่
ืม
อทุกอย่างใจมันตรงกันมาแต่ไหนแต่ไรอะเนาะ
ครับ
อืม
แต่เห็นว่าได้วันแล้วเหรอครับ พี่แบร์ได้วันแล้วเรียบร้อยหรือเปล่า
ฮะ ยัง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 
ยัง
เออ
ปีหน้า
ฮะ
เอ
ไม่ได้ อะไรนะณเดชน์ไม่ตอบวันนี้เดี๋ยวพี่ลงไปถามยาย่าตอนบ่าย
ไม่หลุด <laughs>
แล้วบอกกันแล้วว่าผมไม่ตอบ
ก็คือนัดนัดกันไว้ว่ายังไม่เปิดใช่ไหมเรื่องวัน
ครับ ไม่ใช่คือยังยังหาวันลงตัวไม่ได้เพราะว่ามันมีหลายที่
เออ อ่า
มันมีหลายที่ทีนี้เนี่ยเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะเอาวันไหนเพราะว่าคุณแม่ก็ดูดูฤกษ์ดูอะไรให้อยู่อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อก็มีเรื่องฤกษ์ด้วยเรื่องเวลาด้วยอ่า
ใช่ใช่ใช่ เอาเอาเอาฤกษ์
ก็คือปีหน้าแต่งแน่
ยังยังยังไม่บอกยังไม่บอก
จะมาบอก
ไม่บอก
ขออุบไว้เป็นความลับก่อน
ยังไม่บอก
อ่า
แต่เราวางแผนไว้ว่าเอ๊ะทั้งต่างประเทศทั้งไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้ครับคือเรื่องที่ที่เราจะต้อง plan ดีๆครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายก็ก็เยอะเรื่องของแขกในงานด้วยอันนี้ก็สำคัญครับเราต้องเราต้อง
เออ ค่ะ
plan ดีๆก่อนก็เลยยังไม่ยังไม่อยากระบุว่าเราสามารถได้จัดปีหน้าได้ไหมหรือว่าวันไหนก็ตามอะไรเงี้ย
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณพี่แบร์ค่ะ
ขอบคุณครับอาริกาโตะขอบคุณครับ
พี่แบร์ถอยหลังหนึ่งแมทลูกอ่ะกล้องนี้